ช่องเคน แคนทองเนาะครับ สิพาพี่น้องมาตัดหญ้าครับผม ซึ่งผมก็ตัดไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะครับ จำนวนที่อยู่นี่ก็ไร่หนึ่ง ก็มีปลูกกล้วยไว้นำครับนี่ เดี๋ยวนี้มันแล้ง กล้วยก็บ่งามปานใดหรอกครับ แล้งโพด อันนี้เพิ่นกำลังสิต่อท่อประปาครับเนี่ย ก็พอสิได้หดหน้าแล้งอยู่ครับ ยาวไปสุดพู้นเนาะครับ ตามถนนไปเลย ฝั่งทางนี้ก็ขึ้นบนเขาไปพู้นครับ น้ำมันจะอยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ ฝั่งทางเขา อันนี้คือถนนขึ้นเขาพระอังคารนะครับ หม่องพี่น้องมาเก็บเห็ดหลายๆ นั่นแหละครับ <coughs> อันนี้พื้นที่โดยรอบครับผม อันนี้มีคอกงัวนำครับ มีนาเขาเจ้าพร้อมอยู่นำหมู่นี้ ฝากคอกงัวไปนี่ก็เป็นทุ่งนาเนาะครับผม พักเมื่อยครับพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าฮ้อนแน่เนาะครับ เลยพักเมื่อย ที่อยู่นี่ก็ไร่หนึ่งครับ ปลูกกล้วยไว้นะครับ ปลูกบักขามป้อมไว้นำ แต่ว่าบักขามป้อมนี่ใบหล่นหมดแล้วครับ ใบร่วงหมดแล้ว แต่ถ้าเพิ่นต่อประปามากะ คือสิพอได้ขึ้นอยู่เนาะครับ พอได้ปลงใบอยู่ อันนี้ปลูกบักขามใหญ่ไว้นำครับต้นหนึ่ง กำลังท่วมหัวแล้ว ปลูกได้ 2 ปีแล้วครับเนี่ย อยู่บนเขาก็เลยได้ส่ำนี้เนาะครับ มาเด้อพี่น้องมาตัดหญ้าซอยกัน ที่นี่ครับ มีต้นไม้หลายชนิดครับ มีผักกะเดานำ ใบกำลังสิหล่นครับเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นดอก มีต้นบักยู้นำครับ ปลูกไว้ แล้วก็หมู่ต้นกระถินนี่มันเกิดเองครับเนี่ย ต้นกระถิน เพราะว่ามันมีต้นใหญ่มันอยู่ทางหน้าเนาะครับ เม็ดเพิ่นมาร่วงลงมาก็เลยเกิดเอง เต็มสวนเลย ครับผม ข้างหลังก็มี มาปลูกกอไผ่ไว้สองกอครับ ปลูกกอไผ่กินหน่อ กำลังสิเป็นหน่อแล้วครับปีนี้ เพิ่งปลูกปีที่แล้วครับผม ปลูกมะขามเทศไว้นำครับ อยู่ข้างหลังหม่องป่าฮกนี่ 10 ต้นเนาะครับ บ่ได้บำรุงเพิ่นเท่าใด เพิ่นน้ำบ่มี หน้าแล้งครับผม เป็นที่ 1 ไร่นะครับ อยู่นี่ ครับผม อนาคตก็ว่าสิเฮ็ดเป็นสวนแล้วครับเนี่ย ถ้ามีน้ำมา อันนี้ผมหด ทุกปีปลูกไว้ผมก็สูบน้ำมาหดเอานะครับ เอาถังใส่รถแล้วก็สูบน้ำมา เพิ่นก็เลยพอมีชีวิตอยู่ได้ ครับพี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับผม สำหรับช่องเคน แคนทองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ